Nobody's home, yeah. Nobody's home, yeah. 何もかも捨てて飛び出したあの日。目には見えないもので必ず僕ら生きる限り繋がってるから。
สวัสดีครับอยู่กับรายการ SAO ซาร่าอะไรครับ อยู่กับผมเกียว SAO ครับ วันนี้ก็จะไปอยู่กับเกมอะไรครับ
แฟนตาซีฟอนเทล
แฟนตาซี ครับ แล้ว เราก็อยู่กับผมก็อยู่กับเพื่อนนะครับ เพื่อนผม ชื่ออะไรครับ
ผมเชื่อเบครับเราเล่น
อ่ะชื่อเบครับ โอ้
เอ้ยไม่
<laughs>
ผมชื่อเอกนะครับมาจากรายการเดียวเอกล็อกเกอร์นะครับ
ครับ
วันนี้ก็จะมาเล่นเกมครับ
วันนี้ แล้ว เราจะไปเล่นอะไรเนี่ย
ไม่เล่นอะไร
ฮะมีอะไรเล่น
เราจะพามาดูสิงโตอ่ะใช่ละ
นั่นนะครับสิงโต
สิงโตบ้านเลยกับจระเข้เลย
ไลออนล็อกครับ
ไลออนล็อก
เออ
เดี๋ยว
ฮะ
ลืมอ่ะ
อะไรอะ
ไลออนล็อก
อ๋อ
เห็นปะ
อ่า quest เสร็จยัง
ก็ นะ
มาเรามา PVP กันดีกว่า
ฮะ
มา PVP กัน
PVP นะ เฮ้ยนับได้แล้ว
เฮ้อ
จะเอโออะไรขนาดนี้
อ้า
เอาเปิดก่อนเด้อ ไม่ดีเพื่อนใจเย็นใจเย็น เออ เออ ทำไง
ไปแล้วบินแล้ว
ทำไมทำกันเราอีกที โดน
ไปทำ quest ดีกว่าปะ
ขอเปลี่ยนผ้าก่อนนะ เฮ้ย
ไม่ได้ยาเลยเหรอ quest ฮะ โอ้ยโอ้ย
เฮ้
อะไรเนี่ยโอ้ยมาเต็มหมดเลย quest ได้ยาปะไม่มี quest ไม่มียาเลยเหรอ
นี่ ทำที่เรามันรักษาหมดแล้ว
อ๋อ แล้วไปกดใช้ยาทำไม
แล้วจะเนี่ย
เฮ้ย มาแล้ว <laughs> นี่ยุยยุยเอกดูยุย เห็นปะ
นี่
ความรักเอ้าอะไรเมื่อกี้อ่านไม่ทัน
เสียสิกูเสียสิกู
<laughs>
สิกู
ไป
เฮ้ยคอสีม่วง
ฮะ อ๋อ เฮ้ยเหมือนแคน <laughs> เอ้ยนึกว่าเฮ้ยนึกว่ากิวเรานะดูดิ
ใช่
ตกใจหมดเลย
วันนี้นะเราจะมาโชว์นี้ให้ดูนะคุณเจ้านะ
อะไรอ่ะ
ธรรมดาผมนะ แล้วผมก็ปิดมอนสเตอร์ไป ไปที่ผมกลับครับ วันนี้เราจะมาโชว์นี้กันนะ
อ้าว
และ สำหรับคนที่เล่นเกมนี้นะจะรู้ว่า
ไก่เบนนะ
ไก่มัน บินไม่ได้
นกกระจอกเทศไม่ใช่เหรอ เนี่ยนกกระจอกเทศปะ
ไก่
<laughs>
ตอนแรกนะเราจะสังเกตว่านกกระจอกเทศมันจะบินไม่ได้นะเนี่ย มันกระโดดมาแล้วบินไม่ได้อย่างไรนะสำหรับคนที่ยัง
มาบินแข่งกันมานกกระจอกเทศเอา
ไอ้ลิว
ไม่หลอกกันเลยอ๋อ
เอาไปอยู่บนเนินดีกว่า
<laughs> อันนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ยนกกระจอกเทศบินเอา เดี๋ยวก็ฆ่าอ่ะเฮ้ย
ยิงเสือเล่นแล้วยิงเสือเล่นแล้ว
มันจะตายอ๋อ
เอ้ยยิงสิงโต ในเนื้อมากิน ดูถือดาบดาบคู่ครับปืนคู่
คู่นะปะ
อืม
แล้วผมทำอะไรดูคนเดียว
อะไร
เดี๋ยว
<laughs> ฮะ
เตรียมพร้อมยัง
อะไรอะ
เดี๋ยวจะบินไปนกกระจอกเทศ
ไปดิปะ
หนึ่ง
ทอง ไปเลย
บินได้เลย
<laughs>
เอาอยู่ไหนมาละ
อยู่นี่ เอาไปไหนกัน
จะไปไหมนะยาย
ไปไหนเหรอ
เอาไปลงมา
ไปลงดันนี่ว่ะปะ
อ่า
ดันดันอยู่ไหน อืม ตรงไหนดันเนี่ย
รัน
เอา นี่ไงอยู่ข้างบนตรงเนี้ยเนี่ยเห็นปะ quest เอกเสร็จหมดยังเนี่ย
เอา
ฮะ
ไม่เป็นไรงั้นเราขอรายงานไป
รายงาน quest อ่ะ
มันอะไรมันเนี่ย
ไหนไปไหนแล้ว เอา เออมันบินแล้ว
มารายงานไป
ฟี นี่ <laughs> ชึบ ไอตัวอะไรวะน่ะ แม่งติดเพชรด้วย
เฮ้ย นั่นมันบอสนี่นะ
ดอกเดียวดวง
เดี๋ยว
อ่ะ
บอส
อ่า ยิงยิง โอ้ย
โอ้ยไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บใคร
โอ้ยนกมันไล่ตีผมอะน่ะ ยิงล่วง เอ้ารถเข็นเฮ้ยไข่นั่นอาจจะเป็นของได้นะเอก เอ้ยไข่มันไข่มังกรนี่ว่า <laughs>
<laughs>
กดใช้ได้กดคลิกขวาได้ปะที่รถอะ ถอนออกไปเลย
ไม่ใช่
ถอนออกไปดิ <laughs>
ไม่จับ
ไหนไปรายงาน quest ที่ไหนอะ
เฮ้ยเกี่ยวผมไม่มีดาบ ผมชื่อ เออตกไปเลยลง
อ้าว
มองกัน
ยิงนกโดโดยิงนก
จะตามผมทันไหมเนี่ย
ตึม <laughs> ฮะอะไร
เดี๋ยว ผมนะ จะออกไปแต่ของฟ้า
ไปไหนแล้ว
ขี่นกไปแล้วเนี่ย
ไปแล้ว แหม
อู้ตัวอะไรวะเคี้ยว
ตัวอะไร
นี่ เออ
โอ้
แคนเตอร์
ไปด้วยไปด้วย <laughs>
ตูดเลย
เออเอิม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 ไปแล้ว
ล้างตูด อ้าว ไปตีดันกันดีกว่าวะ
ไปไหนอะ
ตามมา ไม่เอาไข่แล้ว
<laughs> เฮ้ยผู้หญิงด้วยโอ้ทำไมไปทะลุไข่อย่างนั้นนะ ทะลุไข่ <laughs> ทะลุไข่อะ
เอาเจมอนเนี่ย ไม่ก็
เออ
เขาหน้า ชื่อนี่ไม่เข้ากับหน้าเลย
<laughs> เฮ้ย
หน้าเตะ
คนนี้ไงที่เนี้ย
ชื่อทอนล่า
คนเนี้ยที่แนะนำผมเนี่ย
เนี่ยคนที่ผมคุยอยู่ใช่ปะ
ไม่ใช่ ในกิวอะออนแล้วที่ว่าชื่อต้นจ๋าต้นจ้าต้นจ๋า
ต้นจ้าต้นจ้า
ต้นจ๋าเออ เขาก็เก่งนะตัวเขาเวลไม่รู้อะไรก็ไม่รู้
งงๆแล้วล่ะ
อืม
เราสามารถกดดูได้
ไปไหนแล้วนะ
อ๋อข้างหน้าเขาเมื่อกี้เขาออกมาข้าง เขาไม่ไงเอ้ยทำไมคนนี้
เอ้ยเอกเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีไอ้ตรงเนี้ยไอ้เห็นไอ้บอสที่ด่านแรกปะที่มันให้ตีอ่ะ เออเนี่ยถ้าเอกทำ
ใช่
quest ตรงนี้ครบปุ๊บเดี๋ยวมันจะมีให้ตีเดี๋ยวมันจะมีออกมา
ไปเราไปตีดันดีกว่าเดี๋ยวทางสูงดีกว่า
ดันอยู่ไหนล่ะ
มันดันอยู่ไหน
โอ้ยอยู่ตรงข้างบนโน่นนู่น ไปตามมา
ตรงไหนเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
ไปไหนแล้วนะ
เรากำลังตามเจอตบไปเนี่ย เฮ้ยโย
ตามผมทันปะเนี่ย
ตามเลยเนี่ยอยู่บนหัวเลยเนี่ย
อ้าว บินมา
โอ้ยเนี่ย
<laughs>
อ้าว
โอ้น้ำกระเด็น น้ำกระเด็นดู อ้าวไปไหนแล้ว
มินโยบนเนี่ย
โอ้โห ยังไงดันน่ะเห็นไหมน่ะ
เฮ้ยลูกแก้ว
โอ้โหแดงแทะแดงเถือกเลยประตูทางเข้า
โหอยู่นู่นเลยเหรอ
อืม
ดันประเภทไหนมาเนี่ย ดันแม่งเลย
เอ้ย FRONG 203ใครวะได้มนต์อสูร ทีมเขาแข็งแรงมากเห็นปะเมื่อกี้ประกาศ
ไป เฮ้ย เฮ้ยอ้าว
FRONG
กิ้งก่าตายง่ายอย่างที่เอามาเลย
หายังเอ่ย
ทีกิ้งก่าเดินได้อ่ะโอเค
เอาเมื่อกี้เห็นอยู่ไปไหนละ
โอ้ ติดพิษ
ดันนี้ถ้าจะโหดดู
ดูจากรางรถไฟเลย
เข้าอันแรกนะเอ้ยเข้าอันที่สามอันที่สอง
เฮ้ยอันที่สองไม่ได้ซิงเกิลนะเห็นนะ
ไม่ใช่ อ๋อเออเข้าอันแรกไปก่อนดูดิ <laughs>
เข้าวิวตายห่าหมดเลย
โอ้โหดันโหด
เอาเธอไปไหนอ่ะ
เห็นผมปะเขาผมเข้าอันแรกอะ
เอา มาเข้าอะไรอ่ะ
เอ๊ะเข้าไหน
น้องออกมาเข้าผมเข้าแรง น้องออกมา
ไม่เห็นผมเหรอ
มา ไปหาพี่ก็ไม่
กำ
ออกมา
เอ้ยเอกดันนี้เข้าอันแรกมันโหดเข้าอันที่สอง
เราขอรับนะ
ฮะ ใครอะอ้าว เดี๋ยว
ขอรับไหม
ผมเชิญมาอ้าว อะไรเนี่ย
วางเนาะ
อ้าวค้างมาเลยคราวนี้ อ้าวเกมหลุดเอาไม่หลุด
เข้าไหนเนี่ย
เข้า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อันแรก
เข้าอันที่สองอ่ะอันแรกมันตียาก
อันที่สอง เอาแล้วนะ
เห็นผมไหม
เอายัง
เอาทำไมไม่เห็นผมอ่ะ เอ้ย งงนะเนี่ยจริง
ดันอะไรมันเนี่ย ดันดันดัน ลองตีดิ เฮ้ยวินเซนต์วาเลนไทน์
ๆใครโทรมาเนี่ย
วินเซนต์วาเลนไทน์
เชิญขอมาหน่อยดิ
อ้าวเกี่ยวไม่
เดี๋ยวผมออกจากเกมปุ๊บหลุดแน่ถ่ายคลิปอยู่อะ
อันแต่วันหนึ่ง เฮ้ยโอ้ย โอ้โหกัน ใจละเราจะขอเดินกลับจากการนี้ เจ็บปวด
ดันนี้แม่งไม่ค่อยดีเลยเอก
ดันมันไม่เหมือนดันอื่น
<laughs> อ่า
หาวิธีทางไปสกายทาว
ไปยังไงอะสกายไทม์
น่าจะไปทางเมืองนะ
แป๊บนึงเดี๋ยวผมดูก่อนผมคุ้นๆสกายไทม์เนี่ย
สกายทาวก็คือไอ้พวกนี้มันจะมีมอน ไปแต่ละชั้น
เออ
มันก็จะเป็นที่มอไซค์
เนี่ยเอกเห็นรูป เออ ไปยังไงวะ
วิเซนต์วาเลนไทน์
เนี่ยเห็นรูปข้างๆโครงแผนที่ว่าที่เป็นรูปดาบคู่อะ
เอาเคียวผมโทรไม่ได้ผมไม่ใช่หัวหน้า
อ้าว เดี๋ยวผมไปโทรให้ก็ได้อะ เขาคือใครนะคะ
วีเซนต์วาเลนไทน์
อ๋อเบส อโท
<laughs> ก็วินเซนต์วาเลนไทน์
ตอนนี้ในคลิปเรามีคนเพิ่มอีก2คนนะครับ
นะครับ
นะครับ
ไม่ครับ
ไปดิ
เราต้องเดินไป
ไปไหน
หาพระราชาเพื่อไปหาทางไป
แล้วไปไงสกายไทม์
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันสกายคิกแล้ว
สกายคลิกเลย
แล้วพูดงี้ผ่าน
เราลองถามคนในคิว
นี่กิวเอ๊ะลองถามดินะเขียนเอาตัว G กดที่ตัว G ก็ถาม
ก็ โอ้โหเวนเลย เขาคุยอะไรกันอยู่
นั่นไงเจอแล้วนั่นน่ะพี่ต้น <laughs>
อุ้ยเขาคุย อะไรเขาคุยยังไง
เออเออ แล้วพวกนายทำอะไรกันเนี่ย
อ๋อตอนนี้ cast เกมแฟนตาซีอยู่นะ
เดี๋ยวเครื่องพังสุดๆเลยเนี่ย
ทำอะไรอีกล่ะ
Fantasy Frontier เว้ยไม่ใช่แฟนตาซี
ไม่ส่งลิงก์มันนั่งอยู่วะ
ส่งลิงก์เหรอ
เข้าไปเขียนเขียนดู
เขียนในเน็ตก็เจอแล้ว
อ๋อให้แคสเสร็จก่อนให้ส่งมานะ
อ่า
แล้วตอนนี้ยังไม่ว่าตอนนี้ต้องทำงานก่อนนะ
ตัวอะไรวิ่งมาเลย
<laughs> กิ้งก่ายักษ์ <laughs>
ยิงแล้วมันติดปิดนั่นน่ะ
เอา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 
นี่นัดเดียวตายเลยเป็นไง ลงไปนอน
ไงเดี๋ยวผมโชว์อะไรดู
อะไร ยิงนัดตึมไม่ตายตายติดพิษ
วันนี้นะฮะเราจะพา
นี่ไงผมเจอแล้วสกายเนี่ย
พระราชา
สกายไทม์เนี่ยขึ้นไปข้างบนเนี่ย
ถ้าสุดเด็ดกัน
ไปค้นพระราชากันดีกว่า
ไปเดี๋ยวปะ ไปไหนละ
ไป
ถ้าสุดเด็ดกัน
โอ้ยอะไรนะเดี๋ยวอ่านให้ฟังอีกโยนเด็กกันกันเหรอ เดี๋ยวตาออน วาขวานกันไม่รู้โดนที่ของมันไป
โอ้ย ทิ้งไป
ตารักกันก็อะไร เสร็จเสร็จที่ยาก นั่นโอ้อะไรกันเนี่ย
อะไรอ่ะเอก
ก็เขาคุยกันอยู่ในกิวอะไม่ได้ดู ที่ว่ามีผู้หญิงคนที่ชื่อตาล
อ๋อ
อีกคนนึงก็ชื่อนัท
ตาน่ารัก <laughs> เนี่ยชื่อมีคนชื่อนัทชื่อนัทนัทเออนัท ไม่ใช่คนนี้นี่หว่า
อืมจะเปิด
นัทนี่เป็นรองประธานของกิว ส่วน โจนี่เป็นประธาน
ประธานเกล
โอ้โหจะสุดในราคามาก
อีกคนเนยนี่น่าจะเป็น ฮะทำไมตำแหน่งประธานต่าง
รู้ว่าทำไมเราถึงเป็นลูกน้องเอก
ว่า ทำไมเราถึงเป็น
ผมเป็นอะไรอ่ะตอนผมเป็นลูกน้องของคนที่เขาสอนผมอ่ะผู้หญิงอ่ะ เขาชื่ออะไรชื่อตายมั้งเขาพอผมเชิญเอกก็เป็นลูกน้อง
อ๋อ
<laughs>
เยอะนะ
โอ้โหเชิญมาเรื่อยๆแล้วเป็นลูกน้องเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่มันเป็นลูกน้องได้ไงผมก็ไม่รู้นะ
มันปรับตำแหน่งได้ไหม
แก้ไขเหตุผมก็ไม่รู้ดิใครปรับให้อ่ะ
มันต้องให้ประธานปรับอ่ะกับรองประธาน
หาเราเพิ่งเข้า
รองประธาน
เราจะได้เป็นลูกน้องเลยเหรอ
ใช่เราเข้ามันไม่ได้เป็นสมาชิกใหม่ แบกกระเป๋า
ฮะ
แบกกระเป๋า
อะไรอ่ะ
แบกกระเป๋า
<laughs>
เข้ามาในกิว ตัวอะไรพวกมาข้างหลังฮะ
ลูกผมมาแล้วนะเห็นไหมนะเห็นไหมยุยนะ
อ่ะเกี่ยวมาแล้ว
เห็นยุยไหมนะ
เซวูมาแล้วเนี่ยเห็นเปล่า
<laughs>
ตัวไหนเดียว
มันไม่โตเหรอ
ไม่โต
ไม่
ก็อยู่ยังไม่โต
<laughs> ไปแล้วเปลี่ยนชุดให้สัตว์เลี้ยงได้นี่เนี่ย
โอ้ยเราจะมาทำอะไรเนี่ย
ต้ม
ยืน วิวล่าง เราฟัง ไม่เนี่ยลองกดเลข8ประมาณนี้นะ
หนึ่ง อ้าว
อ๋อ
เอ้ยจะไปไหนได้กลับเมืองเหรอ
เอ้ยไปกลับเมืองอย่างเงี้ย
มันกลับเมือง
เอาไปป่ะ
ดีดี
<laughs> ลายเวท เดี๋ยวไปแล้วอ้าวไปก่อนผมอีก
ดีดี
โอ้
แหวบไปแล้ว
เอาโอ้ยเอาหลุดมาได้ไงน่ะ
<laughs> คุยเสร็จยังเนี่ยเอก
เอาแล้ว
อาเบสเป็นอะไรมันอ่ะ
นี่ผมจะยืนบนดอกบัวให้ดูอ้าวเฮ้ยไม่บนดอกบัวยืนไม่ได้
เย้
วันนี้นะฮะเราจะมาดูคุณเกียวเขาตกน้ำ
โดดน้ำแข็งไหม
มันมาแล้ว
ไอของมันอะ <laughs>
แล้ว <laughs>
ไม่จอกูแล้ว
อ้าว
เอ้ยเฮียเบ๊ะ
เอา อะไรมันน่ะ
ยาลานิกา <laughs> ยาลานิกา <laughs>
เออ ไม่ไม่
บันเทิง
ไม่
<laughs>
ไม่
ไอ้พวกมึง
วันนี้เราจะไปเล่นซ่อนหา
สนุกไหมฮะสนุกไหม
ดูไหม
โอ้ยเอกนี่มังกรเว้ย
เซฟมันเข้ามาเล่นในเกมแล้ว
โอ้เนี่ยเท่มากเลยมังกรตัวเนี้ย โอ้ย
อะไรนะ มังกร
ตกใจหมด
เฮ้ยมังกร เฮ้ยกระต่าย อ้าวไปแล้ว
มันเปลี่ยนชุดได้ด้วย เออเนี่ยเอกมันซื้อยาตรงนี้ได้ไม่ใช่เหรอ ตรงนี้ใช่ยาปะไม่ใช่
ฮะ เฮ้ยแม่งเท่อะมังกรอะ
เออ มันกัดดากผมเห็นปะเห็นปะ
เนี่ยผมไม่เห็นเชียร์ถือดาบเลย
มันกัดดากผม <laughs>
ออกกัน ไอ้วะ ตกไปจะเป็นไงเนาะ
ตกไป อ้าตกไปแล้ว
มันตกให้ดิ จิงจกเอาหาง ไม่ใช่หมาป่า
จึงจบเก้าหาง
<laughs>
จิงจกเอาหางจิงจกเอาหาง เฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยว เรารีบไป
เอกเต้นเนี่ยปะ เอกมาเต้นเนี่ย
เฮ้ยเล่นด้วยคนได้ปะ เฮ้ยมันทำอะไรกันอ่ะเชียวเฮ้ยตอนละ
ฮะ
เพิ่งมามีกันเนี่ย ไม่ทำ เฮ้ยน่ะอย่า ทำอยู่อย่างเงี้ย
<laughs>
อะไร
อะไรเนี่ย
ต่อยเลย
จะต่อยกันเหรอเนี่ย
อะไรมันเล่นมันนี่แค่ต่อย10 ทีนะ
เอ้ยแล้วเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมายืนดูเด็กต่อยกันเนี่ย
อ้าว
อะไร
อะไรของพวกมึงเนี่ยฮะอะไรพวกมึงเนี่ย
จ๋า อะไรอะไรเนี่ย
อะไรพวกมึงเนี่ยฮะ
มายืนดูเด็กต่อยกันไม่ได้ต้องเต้นเห็นไหม
ฮะอะไรพวกมึงเนี่ยฮะ
เห็นไหม
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวโดนตุ๋ยหรอก
พวกมึง เนี่ยเดี๋ยว
ไม่เคย
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะพวกมึงเนี่ยเดี๋ยวเถอะ
<laughs> ต้องเต้นเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
โดนตุ๋ยอะเนี่ยเดี๋ยวเอาหัว
มึงเอาไงฮะ
เอาไม่เอาไม่เอาเฮ้ยเข้ามา
แล้วมึงจะจับซวงตูดนะ
ดูเต้นดูเต้นอ๋อ โย
เขาไม่ต่อยกันแล้ว
โย โย
วันเด็กมันยืนมองเขียวๆต้องเต้นตรงนี้ดิ
<laughs>
เต้นตรงนี้ดิ
โยโยโย <laughs> นี่ท่าฮารุฮิ <laughs> ฮารุฮิ ฮารุฮิ
เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต
อ้าวเศรษฐกิจพอเพียงมาจากไหน
ฮารุฮิ
โอ้ทำงานอยู่
ประเมินวันที่2เนี่ย
เปรียบเสมือนเสาเข็ม
เพียงวันที่2 ประเมินวันอังคารแล้วเนี่ย
ฮารุฮิฮารุฮิ
ไหน เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งมั้ง
พระราชทาน
<laughs>
ผ่านมูลนิธิชัย
ภายใต้
กี่นาทีแล้วเนี่ย
ความ
แก๊สมาเนี่ย โช
ประมาณ59 นาที
โช
เอะอาวีเดมชอบเลย
<laughs> ดูเต้นดูเต้น
อาวีเดมชอบเลย
<laughs>
เดี๋ยวก็เปิด
ชอบเลย ก็เต้นอยู่เนี่ยอาจจะ
โย อ่ออ่อ ดูดิอย่างกับผู้หญิงเต้น โอ้ อ๋อ
มีเต้นไม่เลิกนะ
อ๋ออ๋อ
แล้ว
เดี๋ยวเปิดหน้าเลยเดี๋ยวโอ้โห
นี่นี่
ไรเบส
มันมาแล้ว
ไอวิเดมเจ็บ
เดี๋ยวผมเอาใส่เพลงดีกว่าตอนเนี้ย
ดิ้ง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 เฮ้ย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  นี่ก็ลากันก่อนนะครับมา
อ่า จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับอ้าวเพลงยาลาไลกามาไหมเนี่ยฮะ เปิดเพลงยาลาไลกาทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวถ่าย
ฮะ
เราถ่ายยัง
อะไรอ่ะ
เรา
ถ่ายแล้วยัง
ถ่ายยัง
ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละครับมาเล่นสนุกสนุกไปงั้นแล้วแก้เครียดครับ
หาได้
บ๊ายบาย
ยังหา
เดี๋ยว
ครับ
สกายทาวไม่เจอเลย
จับตุ่นนี่น่ารักมาก
โอเค
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะครับ